เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ เอาชิมเม็ดขาวๆดูเนาะ มันน่าจะเริ่มเย็นแล้วแหละครับผม อ๋อ สุกครับ สุก โอเคเลย สุกใช้ได้ครับผม โอเค อร่อยด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ว่างๆนะครับ ก็ไปซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์มาครับ จะมาทอดนะครับ ก็ทอดใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนี่แหละครับผม นะครับ กินแบบไม่ใช้น้ำมันครับ โอเค เดี๋ยวลองทอดดูนะครับ ตอนนี้ก็ฉีกลงตะแกรงเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังเป็นเม็ดมะม่วงดิบอยู่นะครับ เราก็เอามาเข้าเครื่องเลยครับผม เราก็มาตั้งอุณหภูมิก่อนนะครับ ผมคิดว่าอุณหภูมิน่าจะประมาณสัก 180 ก็พอครับ แล้วก็เวลาเนี่ย ครั้งแรกครับ ตั้งสัก 10 นาทีก่อนดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจาก 10 นาทีแล้วเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้มันได้เวลา 5 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดมาดูก่อนเนาะ กลิ่นมันเริ่มมาแล้วครับ แต่ยังไม่หอมเท่าไหร่ เราเขย่าขย่าก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะ เพื่อให้มันด้านล่างมันขึ้นมาข้างบนนะครับผม โอเค อ่ะ ใส่เข้าไปใหม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงครับ อีกประมาณสัก 4 นาทีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะ โอเคครับ ครบเวลาแล้วนะครับ เรามาเปิดดูเลยนะครับผม หอมๆ โอ้โห กลิ่นมานี่หอมเลยครับ หอมเม็ดมะม่วงเลยครับผม สีสันก็โอเคนะ ได้อยู่ครับ สีสันได้อยู่ ก็มันก็จะมีเข้มบ้างอ่อนบ้างอะนะ แต่ว่าผมว่ามันก็เข้มอยู่นะ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวดูสิ อุ้ย ร้อน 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 ร้อนอยู่เลย เดี๋ยวรอมันเย็นนิดนึงครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ เอาชิมเม็ดขาวๆดูเนาะ มันน่าจะเริ่มเย็นแล้วแหละครับผม อ๋อ สุกครับ สุก โอเคเลย สุกใช้ได้ครับผม โอเค อร่อยด้วย เดี๋ยวทิ้งไว้มันเย็นแป๊บนึงนะครับ มันจะเริ่มกรอบ แล้วก็เรามาโรยเกลือก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ลองทำทานดูนะครับเพื่อนๆ หม้อนี้ทำได้จริงนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ